บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบในช่วงสามปีที่ผ่านมาแม้ว่าเจียงเฟิงจะอยู่โรงพยาบาลตลอดทั้งปีแต่เจียงเฟิงก็กลับบ้านนอนตรงเวลาทุกคืน วันนี้เจียงเฟิงออกไปหนึ่งวันและมันเลยจุดกลับบ้านในอดีตไปแล้วซึ่งทำให้กองอี้อิงเก้ผิดหวังมากเหมือนลูกบอลที่ปล่อยลมเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เขาตกหลุมรักเจียงเฟิงจริงหรือ กองอี้อิงเก้รู้มานานแล้วว่าเธอยอมรับเจียงเฟิงอย่างสุดลูกหูลูกตาแต่ความรู้สึกรักแท้นี้แข็งแกร่งกว่าที่เคยในคืนนี้ ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเจียงเฟิงรับเงินจำนวนมากจากเธอแต่ทั้งหมดถูกใช้กับแม่ของเขาและกองอี้อิงเก้ก็เห็นทั้งหมด ความกตัญญูของเจียงเฟิงต่อแม่ของเขาทำให้กองอี้อิงเก้ไม่บ่นเกี่ยวกับเจียงเฟิงมากนักแต่เกลียดเจียงเฟิงยิ่งกว่าเหล็ก ทุกครอบครัวมีคัมภีร์ที่อ่านยากและเธอเข้าใจสถานการณ์ของเจียงเฟิงเป็นอย่างดี เมื่อนึกถึงความประหลาดใจมากมายที่เจียงเฟิงมอบให้ตัวเองในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากองอี้อิงเก้กล่าวด้วยดวงตาที่ซับซ้อนถ้าคุณรักขอให้รักครั้งนี้เป็นที่น่าจดจำเจียงเฟิงคุณรู้สึกถึงหัวใจของฉันที่มีต่อคุณไหม เธอเธอมีไม่เคยมีความรักเลยตั้งแต่ยังเด็กและเธอก็เป็นสาวที่ไม่รู้อารมณ์ ประกอบกับความดื้อรั้นของเธอเธอจึงไม่ยอมพูดคำว่ารักออกมาง่ายๆเมื่อเห็นว่าไม่มีร่างของเจียงเฟิงในคืนอันกว้างใหญ่กองอี้อิงเก้ถอนหายใจอย่างเงียบๆรอคอยการกลับมาของที่รักของเธอในเวลานี้ดาบถูกชักออกมาที่หน้าประตูเมืองฟุตบาท ด้วยการเผชิญหน้าระหว่างเจียงเฟิงและเกาเซียนอากาศทั้งหมดดูเหมือนจะลดลงเป็นศูนย์ หัวหน้าเฉาฉันมาที่นี่ด้วยความจริงใจ ตราบใดที่คุณขอราคาฉันจะให้ทุกอย่างที่คุณต้องการ เจียงเฟิงพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมองนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายของเจียงเฟิงหากเกาเซียนไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีอีกต่อไปเจียงเฟิงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้กำลังเพื่อขู่เกาเซียน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาและป้องกันไม่ให้กองอี้อิงเก้ถูกขายหน้าเจียงเฟิงจึงออกไปทั้งหมดในครั้งนี้ เพราะผู้หญิงของฉันไม่สามารถขายหน้าได้ เฉาซงจ้องมองไปที่เจียงเฟิงที่ยืนหยัดอยู่ต่อหน้าเขา มุมปากกระตุกไอ้หนูเจ้าไม่ละอายใจหรือ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครเฉาซง จงหายไปจากสายตาข้าทันที ทันที แม้ว่าเฉาซงทำมันเป็นธุรกิจที่กินคนดำและไม่เคยสร้างอำนาจของตัวเองในพื้นที่สีเทา อย่างไรก็ตามเฉาซีอองก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในพื้นที่สีเทาเช่นกัน ยักษ์สีเทาสี่ตัวใดในเซ็นทรัลเพลนซิตี้ที่ไม่ยอมเห็นหน้าเขาครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ชายหนุ่มคนหนึ่งกล้าที่จะขวางทางของเขา และแม้แต่พูดอย่างกล้าหาญต่อหน้าเขา ซึ่งทำให้เฉาซงโกรธอย่างมาก ถ้าไม่ใช่เพราะสถานที่ของแวงเทียนบ้าเฉาซงคงไม่รังเกียจที่จะเอาชนะ Jiang Feng จนกว่าเขาจะไม่รู้จักแม่ของเขาด้วยซ้ำ น่าละอายใจใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกคุณเหมือนกัน ความอดทนของฉันมีจำกัดส่งคำสั่งธุรกรรมให้ฉันทันทีทันที Jiang Feng พูดอย่างเย็นชาจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม ตราบใดที่แวงเทียนบ้าไม่ให้ความร่วมมือในคืนนี้ Jiang Feng จะใช้ฟ้าร้องเพื่อทำให้เกาเซียนตกใจอย่างแน่นอนไม่ว่าในกรณีใดเขาต้องได้รับหลักฐานการขายเครื่องประดับของกงเทียนหลงในคืนนี้ เฉาซีอองหน้าซีดเด็กดีเขาเป็นผู้ชายแบบไหนเอาให้สะสมให้เขาเย็ดฉันบัดซบเอามาให้ฉันเฉาเซ็งโกรธอยู่พักหนึ่ง และสิ่งมีชีวิตที่เหมือนนมโดก็กล้าที่จะตะโกนใส่เขามันน่าเบื่อจริงๆใช่บอดี้การ์ดที่มีความสามารถหลายคนนำโดยเฉาซีอองพุ่งเข้าหา Jiang Feng อย่างกระตือรือร้นไปลงนรกซะ เฉาซีอองโกรธจัดจ้องมองไปที่ Jiang Feng ราวกับกำลังจ้องไปที่คนตาย ใบหน้าของ Jiang Feng เย็นชาขณะที่เขาตรวจดูชายฉกรรจ์หลายคนที่วิ่งเข้ามาหาเขาทะลึ่งเจ้ากล้าดียังไงมาโจมตีฝ่าบาทเฉาซงเจ้ากล้ามาก ในขณะนั้นเองหวังเทียนปาที่ออกไปจัดการเรื่องนี้ก็มาถึงทันเวลา บทที่หนึ่งสองหนึ่งเมื่อเห็นว่าคนของเกาเซียนเกือบจะโจมตี Jiang Feng ดวงตาที่โกรธแค้นของแวงเทียนบ้าแทบจะลุกเป็นไฟ Jiang Feng คือใคร นั่นคือองค์กรลึกลับที่ใหญ่ที่สุดในโลก Lord of the Dragon Gate คุณจะรุกรานความยิ่งใหญ่ของดราก้อนลอร์ดได้อย่างไร ถ้าดวงตาสามารถฆ่าได้ตอนนี้เฉาซงคงตายไปแล้วหลายพันครั้ง วัง หัวหน้าวัง เมื่อเห็นหวังเทียนป้ากำลังใกล้เข้ามาพร้อมออร่าชั่วร้าย เฉาซีอองก็ตกใจ ยี่สิบหรือสามสิบคนล้อมเฉาซงและคนอื่นๆทันที แวงเทียนบ้ามองไปที่เกาเซียนและตำหนิด้วยความโกรธ เกาเซียนคุณเอาความกล้าออกจากความทะเยอทะยานหรือไม่ หัวหน้าแวงคุณหมายความว่าอย่างไร เกาเซียนขมบดคิ้วเขามักจะกลมกลืนกับบ่อน้ำของแวงเทียนบ้า ทำไมจู่ๆแวงเทียนบ้าถึงฉีกตัวเองออกจากกัน แวงเทียนบ้าก้าวไปข้างหน้าและเตะเกาเซียนอย่างดุเดือดเกาเซียนไม่ทันตั้งตัวและถูกเตะเหมือนสุนัขกินขี้ หัวหน้า บอดี้การ์ดที่เก่งกาจหลายคนอุทานพร้อมกัน หวังเทียนป้าและกลุ่มน้องชายต่างพาคนของพวกเขาไปปราบคนเหล่านี้ พวกคุณกล้าลองอีกครั้งไหมเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อฉันทักทายมีดสีขาวเข้าไปและมีดสีแดงออกมา หวังเทียนป้าพูดอย่างเย็นชาบอดี้การ์ดชั้นยอดไม่กี่คนที่ติดตามเฉาซีอองต่างก็เงียบ พวกเขาตระหนักดีถึงความหวาดกลัวของหวังเทียนป้า ถ้าพวกเขากล้าที่จะกระทำการบุ่มบ่ามอีกครั้ง บางทีแวงเทียนบ้าอาจจะทำลายพวกเขาจริงๆเฉาทรงถามด้วยความงุนงง หวังเทียนป้าเจ้าบ้าไปแล้วหรือ ฉันบ้าหรือเปล่าฉันคิดว่าคุณบ้าไปแล้วใช่ไหม แวงเทียนบ้าตะโกนด้วยความโกรธและเตะเกาเซียนอย่างแรงอีกครั้ง เมื่อถูกหวังเทียนปาเตะอีกครั้ง เฉาซีอองก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับแวงเทียนบ้าดังนั้นเขาจึงมาเล่นในเมืองแวงเทียนบ้าฟุตบาทบ่อยๆตอนนี้แวงเทียนบ้ากำลังต่อสู้กับเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา อาจเป็นเพราะเด็กตรงหน้าเขา ฉากต่อไปเป็นการยืนยันการคาดเดาของเฉาซงโดยตรงทันใดนั้นแวงเทียนบ้ามองไปที่ Jiang Feng และคุกเข่าข้างหนึ่งขอโทษ ฝ่าบาทช่วยข้าช้าไปโปรดแก้ไขด้วยฝ่าบาทอะไรนะ เมื่อเห็นก้าวข้างหน้าของพวกเขา ปากของเกือบทุกคนกลายเป็นรูปตัว โอ ซึ่งสามารถใส่ซาลาเปาสีขาวหลายๆอันเข้าไปข้างในได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉาซี่อองดูหวาดกลัว และหัวใจของเขาเต็มไปด้วยคลื่น สายเพื่อขอความช่วยเหลือฝ่าบาทโปรดแก้ไข ฉันเป็นหญ้าขนาดใหญ่ ในขณะนี้เฉาซี่อองรู้สึกเพียงว่าดวงตาของเขาพร่ามัว ฉากที่อยู่ตรงหน้าเขาดูไม่สมจริงเอาเสียเลย คุณรู้ไหมว่าแวงเทียนบ้าเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ระดับราชาในพื้นที่สีเทา และเขาคุกเข่าลงเพื่อเด็กที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันพูดว่าไม่จำเป็นต้องมีมารยาทที่ยุ่งยากเหล่านี้ระหว่างคุณและฉัน เมื่อมองไปที่แวงเทียนบ้าที่คุกเข่าข้างหนึ่งอีกครั้ง Jiang Feng ไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ โชคดีที่แวงเทียนบ้ามาทันเวลาเพื่อป้องกันตัวเองจากการทำสงคราม จากนั้นแวงเทียนบ้าก็ลุกขึ้นและกล่าวโทษตัวเอง ฝ่าบาทปกติแล้วเกาเซียนจะไม่มาจนกว่าจะถึงเวลา สิบเอ็ดโมง ข้าไม่คิดว่าวันนี้จะเร็วกว่านี้ นี่คือความประมาทเลินเล่อของผู้ใต้บังคับบัญชาของข้า ไม่มีปัญหา เจียงเฟิงโบกมือแวงเทียนบ้าทราบดีถึงสถานะของเจียงเฟิงดังนั้นเขาจึงมองไปที่เกาเซียนและพูดด้วยเสียงทุ้มว่า ฝ่าบาทท่านต้องการให้ข้าฆ่าเขาด้วยตัวเองเพื่อระบายความโกรธให้กับท่านหรือไม่ ทราย ทราย เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าชราของเฉาซีอองก็ซีดลงด้วยความตกใจ และเขาแทบจะฉี่รดพื้นแม้ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าของตลาดมืดแต่เขาก็น่ากลัวอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับความตายเจียงเฟิงไม่ตอบแต่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อมองไปที่เฉาซง หัวหน้าเฉาคุณให้สิ่งที่ฉันต้องการตอนนี้ได้ไหม